คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว
สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปเลขชุด 2 ตัวบน 16 ประตู สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2567 เข้ามาแล้ว 10 งวดติดต่อกัน สำหรับคลิปนี้จะแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกจะเป็นเลขเด่นปักหลัก 10 บนเข้ามาแล้ว 10 งวดติดต่อกัน ส่วนที่ 2 จะเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบนเข้ามาแล้ว 10 งวดติดต่อกันเช่นเดียวกัน ส่วนที่ 3 จะจับเลขเด่นปักหลัก 10 บนเข้าคู่กับเลขเด่นปักหลักหน่วยบน ก็จะทำให้เราได้เลขชุด 2 ตัวบน 16 ประตู เข้ามาแล้ว 10 งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากเลขเด่นปักหลัก 10 บนเข้ามาแล้ว 10 งวดติดต่อกัน สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่ 1 บวกด้วยแถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 11 บวกด้วยแถวที่ 18 และบวกด้วยแถวที่ 19 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 1 ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก 10 บนตัวที่ 1 บวกด้วย 2 ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก 10 บนตัวที่ 2 บวกด้วย 5 ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก 10 บนตัวที่ 3 บวกด้วย 9 ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก 10 บนตัวที่ 4 มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 2 บวก 4 เป็น 6 6 บวก 8 เป็น 14 14 บวก 8 เป็น 22 22 บวก 1 เป็น 23 23 บวก 1 เป็น 24 ก็จะได้เลขเด่น 4 23 บวก 2 เป็น 25 ก็จะได้เลขเด่น 5 23 บวก 5 เป็น 28 ก็จะได้เลขเด่น 8 23 บวก 9 เป็น 32 ก็จะได้เลขเด่น 2 เลขท้าย 2 ตัวบน งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ออก 82 ก็เข้าเลข 8 เข้าปักหลัก 10 บนเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก 2 ตัวบน 4 4 ก็เข้าเลข 4 เข้าปักหลัก 10 บนเป็นงวดที่ 10 ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลัก 10 บนงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 6 บวก 5 เป็น 11 11 บวก 0 เป็น 11 11 บวก 2 เป็น 13 13 บวก 8 เป็น 21 21 บวก 1 เป็น 22 ก็จะได้เลขเด่น 2 21 บวก 2 เป็น 23 ก็จะได้เลขเด่น 3 21 บวก 5 เป็น 26 ก็จะได้เลขเด่น 6 21 บวก 9 เป็น 30 ก็จะได้เลขเด่น 0 ต่อไปเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบนเข้ามาแล้ว 10 งวดติดต่อกัน สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 9 บวกด้วยแถวที่ 10 บวกด้วยแถวที่ 15 และบวกด้วยแถวที่ 19 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 2 ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่ 1 บวกด้วย 3 ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่ 2 บวกด้วย 4 ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่ 3 บวกด้วย 5 ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่ 4 มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 6 บวก 8 เป็น 14 14 บวก 3 เป็น 17 17 บวก 1 เป็น 18 18 บวก 1 เป็น 19 19 บวก 2 เป็น 21 ก็จะได้เลขเด่น 1 19 บวก 3 เป็น 22 ก็จะได้เลขเด่น 2 19 บวก 4 เป็น 23 ก็จะได้เลขเด่น 3 19 บวก 5 เป็น 24 ก็จะได้เลขเด่น 4 เลขท้าย 2 ตัวบน งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ออก 82 ก็เข้าเลข 2 เข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก 2 ตัวบน 4 4 ก็เข้าเลข 4 เข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 10 ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 5 บวก 6 เป็น 11 11 บวก 6 เป็น 17 17 บวก 8 เป็น 25 25 บวก 8 เป็น 33 33 บวก 2 เป็น 35 ก็จะได้เลขเด่น 5 33 บวก 3 เป็น 36 ก็จะได้เลขเด่น 6 33 บวก 4 เป็น 37 ก็จะได้เลขเด่น 7 33 บวก 5 เป็น 38 ก็จะได้เลขเด่น 8 ต่อไปผมจะจับเลขเด่นปักหลัก10บนที่ได้จากส่วนแรกเข้าคู่กับเลขเด่นปักหลักหน่วยบนที่ได้มาจากส่วนที่2ก็จะทำให้เราได้เลขชุด2ตัวบน16ประตูมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวที่105ตัวที่206ตัวที่307ตัวที่408ตัวที่525ตัวที่626ตัวที่727ตัวที่828ตัวที่935ตัวที่136ตัวที่1137ตัวที่1238ตัวที่1365ตัวที่1466ตัวที่1567ตัวที่1668ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขชุด2ตัวบน25ประตูก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด 0% 10 เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงศ์โทร 092-273-9598 ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ID ของผมนะครับ @812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆ เหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ